สวมชีพพระคมขอมสิระน้อมบังคมคันถวายพรอ,องค์ราชันพระมิ่งขวัญของปวงชนราชกิจพระหนักยิ่งประจักษ์จริงทุกแห่งหนราษฎรซึ้งกมลพระภูมิพลพระกระุณาน้ำพระไทยบริสุทธิ์เปรียบประดุดน้ำจากฟ้าห่วงใยเหล่าประชา พระเมตตาพระคำจุนเฉลิมชนมะพันษาพระราชาผู้เอื้อหนุนสายพระเนตรเกื้อการุลแสนอบอุ่นเป็นบุญไทยขอทรงพระสําาานหมู่ภัยพานไม่กลายใกล้ทีคายุยาวไกลลั่นของชัยปะโคมชนเทพไทยพระไตรัตพรพิพัฒน์ดลดานผล โอปองพระทรงพลนบประดลสวัสดิเธิด้วยกล้าวด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าคณะผู้บริหารพนักงานกองพัฒนานักศึกษาสำนักง,งานอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสวนภูมิ